สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ช่างจอยอีสานบ้านของเฮาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านครับผม ครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะเก็บความสวยความงามมาฝากนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ดอกดาวเรืองสวยๆ งามๆ พี่น้อง เป็นการทดลองปลูกนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้ไปวัดไปวาพี่น้อง สวยงามสวยงามนะครับผม ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ครับผม บานแล้วก็มี ยังบ่บานก็มีเนาะครับเนาะพี่น้อง อีสานบ้านเฮากะได้เก็บภาพเล็กๆ น้อยๆ มาฝากพี่น้องซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ภาพสวยงามสวยงามซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้อยู่ให้กินแน่ หาดอกไม้ดอกไรมาฝากพ่อแม่พี่น้องนำแน่เนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย คุยทั้งไกลทั้งไกลครับผม กับปลูกบ่หลายนะครับเนาะพี่น้อง กะเก็บ จักหน่อยก็ได้เก็บไปวัดแล้วครับผมพี่น้อง ทุกวันพระเนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ได้เก็บไปวัดทุกวันพระพี่น้อง ปลูกนำแน่ ซื้อนำแน่เนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ก็มีแน่นิดๆ หน่อยๆ พี่น้อง ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ บานพันบานเต็มที่พี่น้อง บานแน่นิดหน่อย ดอกจุ่มๆ ก็มีเนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่น้องแน่นิดๆ หน่อยๆ ซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาติดตามครับผม สวัสดีครับ